สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมได้นำท่านผู้ชมมาพบกับสุภาพสตรีท่านหนึ่งที่ท่านมีปัญหาในด้านสุขภาพสายสายตานะครับ ครับก่อนจะเข้าไปถึงวิธีการดูแลรักษาสายตาของท่านเนี่ยผมอยากจะให้ท่านได้แจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็ ในเรื่องสุขภาพสายตาเนี่ยมันเกิดปัญหาอะไรกับท่านครับขอเรียนเชิญครับคุณพี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อนางสาวเกศณีแสงเย็นจ้ะ
ครับ
บ้านอยู่หมู่บ้านโนนสะเหลา
ครับ
อำเภอหนอง อำเภอ ตำบลหนองตูม อำเภอภูเขียวจังหวัดชัยภูมิจ้ะ
ครับ อ๋ออยู่ชัยภูมินะฮะ
จ้ะจ้ะ
เอ่อคุณพี่มีชื่อเล่นไหมฮะ
ชื่อหมึกจ้ะ
อ๋ออ๋ออย่างนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตเรียกชื่อคุณพี่ว่าคุณหมึกแล้วกันนะครับ
จ้ะจ้ะ
จะได้สะดวกสะดวกง่ายๆนะครับ
จ้ะ
เอ่อผมอยากไล่เรียงไปย้อนอดีต เอ่อเมื่อก่อนที่จะมาพบกับเราเนี่ยคุณพี่มีปัญหาในด้านสุขภาพสายตาในเรื่องอะไรครับ
อืม ทีแรกเลยคือที่ไปได้พบคุณหมอรักษา
ครับ
สายตรงเกี่ยวกับตาหมอบอกตรวจเจอว่าเป็นต้อลมจ้ะ
ครับ ครั้งแรกเป็นต้อลม
แล้วจ้ะเป็นต้อลม
ครับผม
แล้วก็หนูก็ได้รักษาต่อเนื่องกับหมอมาตลอดแล้วก็ได้หาย
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็ได้หยุดการรักษาไปอะจ้ะ
ครับ
แล้วทีนี้
อันนี้เดี๋ยวนิดหนึ่งนานหรือยังฮะ การรักษาเนี่ยประมาณปีปีเท่าไหร่ฮะตอนนี้ปีห้าเก้า
นานแล้ว นานแล้วจ้ะ อืมประมาณ
ตอนรักษานี่ประมาณปีพศเท่าไหร่
ประมาณห้าหก ห้าเจ็ดเนี่ยจ้ะ
อืมประมาณปีห้าหกห้าเจ็ดที่ผ่านมาครับครับอ่าต่อครับเชิญครับ
จ้ะจ้ะ แล้วก็พอหมอไปตรวจที่คลินิกหมอบอกว่า อาการดีขึ้น
ครับ
คุณก็หยุดยาก็ได้ ไม่ ถ้าเมื่อไหร่คุณเริ่มเป็นอีกคุณก็ได้มาหา แล้วหลังจากนั้นหนูก็
ครับ
ไม่ได้ไป ไม่ได้พบแพทย์ที่รักษาโรคอีก ที่รักษาตาอีกเลยอะจ้ะ
ครับ
แล้วก็มันก็ไม่มีอาการอะไรเกิดขึ้นอีก
ครับ
แล้วหลังจากนี้ก็ได้ไปอยู่ที่ทำงานกับแฟนมาตลอด
ครับ
พอเริ่มมาเป็นอีก
ครับ
ตอนนี้ตอนพอเริ่มมาเป็นอีกแล้วมันจะเป็นเยอะ
ครับอาการล่าสุดนี่อาการที่ เรารู้สึกว่ามันเป็นเยอะนี่มันเป็นยังไงฮะมันสามารถมองเห็นไม่เห็นอะไรยังไงครับ
คือมันคือที่แรกเลย ตามันจะแดง แล้วก็ขี้ตาเนี่ยเป็นสีเขียวออกเยอะมาก
อ๋อ ครับครับ
แล้วก็ตาบวม ตาจะแดง
โอ้
แดงมาก
ครับ
ข้างในตานี่แดงมาก แล้วก็บวม
ครับ ครับ
แล้วก็คัน คันเปลือกตาขอบตาล่าง
อืมอืม
ขอบตาบนนะจ๊ะ
ครับครับครับ แล้วดูแลยังไงครับ
คือหนู
ช่วงนั้น
ช่วงนั้นก็ได้กิน กินยาแก้อักเสบ
ครับ
แล้วก็ไม่หาย
ไปเอามาจากไหนฮะยาแก้อักเสบ
ยาแก้อักเสบนี่คือซื้อตามคลินิกอะจ้ะ
อ๋อไปซื้อตามคลินิกไปตรวจ
จ้ะจ้ะ
แต่ก็ไม่ดีขึ้น
ไม่ดีขึ้น แล้วก็ได้ไป
อ่า
รักษาหมอตาโดยตรง
ครับ
แต่ก็ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลไปตามคลินิกอะจ้ะ
ครับผม อืมอืมอืม
เขาก็ตรวจเจอว่าแค่ว่าตาแบบว่ามีฝุ่นมีละอองเข้า
ครับ อือฮึ
แต่ว่าตอนนั้นก็ยังตรวจไม่เจอว่าเป็น
ครับ
เป็นต้อหรือว่าเป็นอะไร ก็คือให้ยามาหยอดเฉยๆ
ครับ อืม ครับ
แล้วพอหยอดไปแล้วมันไม่ดีขึ้น
ครับ สรุปแล้วหมอที่ตรวจครั้งสุดท้ายเนี่ย เขาสรุปว่าเราเป็นโรคอะไรแน่สำหรับ
ครั้งสุดท้ายนี่เขาก็เลยบอกว่าเป็นต้อหินจ้ะ
ดวงตา ครับผม คือต้อหินนะครับ
จ้ะ จ้ะ ตกสรุปง่ายๆเลยคือว่า
อืม ทั้งสองตาเลยเหรอครับ
ทั้งสองตาเลยจ้ะ
อืม ครับผม ครับผม อ่า แล้วหลังจากนั้นมาก็ได้มาพบกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้คือไบโอปิงได้อย่างไรครับ
คือแฟนหนูได้ฟังวิทยุอะจ้ะ
ครับ ครับ
แล้วแฟนก็ได้โทรติดต่อ โทรติดต่อถาม
ครับ ครับ
แล้วก็เขาก็นัดได้ให้มารับยา
อืม ครับครับ
แล้วหนูลองได้เอาไปทานหนึ่งกระปุก
ครับ ครับผม
แล้วมันดูทานแล้วรู้สึกว่า
ครับ
มันแจ้งดีสว่างดีขึ้น
ครับ อืม คืออาการดั้งเดิมเนี่ย ก่อนที่จะทานก่อนที่ตาจะแจ้งขึ้นสว่างดีขึ้นเนี่ย
จ้ะ
ช่วงนั้นน่ะ ตาเรามองเห็นแค่ไหน หรือไม่เห็นแล้ว
คือ มันมองเห็นแต่ว่า
ครับ
มันเหมือนว่ามันขาว มันมัว
อือฮึครับ
ถ้าดูนี่ต้องดูใกล้ๆ
ครับ
ถ้าเกิดว่าเราเดินไปเนี่ยมันเหมือนว่าเราหลอกสายตาเนี่ยมันหลอกตัวเองว่าเราเดินเป็นหลุมๆบ่อๆ
อืมครับ ครับผม
แล้วไม่เห็นไม่ชัดเลย
อืม อืมครับ
แต่พอผลที่หนูได้มารับยาตัวนี้ไปทาน
อ่าฮะ
สักอาทิตย์หนึ่ง
ครับผม
ความรู้สึกอันนั้นที่ว่ามันไม่ค่อยแจ้งไม่สว่างมันมัว
ครับ
คือมันเบาลง
อือฮึ
พอหนูทานไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วมันสว่างขึ้นนะจ๊ะ
ครับ ครับ ดีขึ้นเป็นลำดับ
ดีขึ้นดีขึ้นเป็นลำดับเลยนะ
อืมครับ ครับ
สังเกตตัวเราเอง
อ่า ครับผม ครับผม
พอทานไป
ครับ
รู้สึกดีขึ้น
ครับ ท่านผู้ชมครับ อันนี้เป็นประสบการณ์ที่คุณหมึกได้พบกับตัวเองจริงๆนะครับ อันนี้เราไม่ได้มาเมค หรือเรามาพูดแบบรู้กันเพื่อที่จะหลอกลวงท่านผู้ชม อันนี้เป็นเรื่องสัตย์จริงนะครับ ขณะที่ถ่ายทำเราก็ถ่ายทำอยู่ที่วัดนะฮะ ชื่อวัดไผ่ล้อมนะครับ คุณหมึกนี่ เท่าที่ผมพบท่านใหม่ๆ ตอนที่โทรมาให้เอายามาส่งเนี่ย ตาท่านจะแดงชนิดที่เรียกว่าทั้งสองตานี้แดงเป็นเลือดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะรบกวนคุณหมึกให้อ่าลองถอดแว่นให้ท่านผู้ชม
จ้ะ
ซึ่งขณะนี้ก็เป็นเวลาในการรักษามานี่เดือนกว่าแล้วนะฮะ
จ้ะ จ้ะเดือนกว่าแล้วจ้ะ
แต่แต่แต่ตาแดงนี่ก็ยังดีขึ้นระดับหนึ่ง ยังยังไม่ถึงกับหายนะครับ
ใช่จ้ะ
ก็อยากรบกวนช่วยกรุณาถอดแว่นให้ให้ท่านผู้ชมได้ชมนิดนึงนะครับว่า
จ้ะจ้ะ
อาการที่ท่านเป็นเนี่ย ตอนนี้ยังอยู่ทานไปหนึ่งกระปุกนะฮะอาการตาเนี่ย
จ้ะจ้ะหนึ่งกระปุกจ้ะ
ก็ถือว่าดีขึ้นในส่วนที่ผมพบครั้งแรก
ใช่จ้ะจ้ะ
ครั้งแรกเนี่ยเขาแดงเป็นเลือดเลยนะครับแดงจนแบบน่ากลัว
จ้ะ
ตอนนี้เขาก็เริ่มมองเห็นแล้วนะฮะไอ้ที่เห็นชัดๆนี่ตาด้านไหนครับ ฝั่งไหนฮะ
คือด้านขวาจ้ะ
ด้านขวา
เห็นชัดเห็นชัดมากเลยนะ
อ๋อด้านขวานะ ครับท่านผู้ชมครับนี่เพียง กระปุกแรกนะครับ วันนี้ผมได้นำกระปุกที่สองและกระปุกที่สามมาให้ท่าน อันนี้นะฮะท่านโทรไปสั่งซื้อด้วยนะครับ ผมไม่ได้มาให้ฟรีนะครับ ท่านซื้อด้วยความรู้สึกที่ ดีใจแล้วก็มีความเชื่อมั่นว่าผลิตภัณฑ์ไบโอปิงเนี่ยจะสามารถช่วยท่านได้ เพราะนั้นทางรายการก็สัมมนาคุณ ช่วยทำบุญกับท่านอีกหนึ่งกระปุกด้วยกันสำหรับวันนี้นะครับ
จ้ะ
ครับท่านผู้ชมท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณคุณอะไรนะครับ ชื่อเต็ม
เกศณีแสงเย็นจ้ะ
คุณเกษณีแสงเย็นหรือคุณหมึกนะครับไว้เป็นอย่างสูงสำหรับให้วิทยาทานสำหรับท่านที่มีปัญหาในเรื่องสายตานะครับ
จ้ะ จ้ะจ้ะ
ขอบพระคุณขอบพระคุณมากครับท่านครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
จ้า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 
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ